นี่ว่า
เป็นปืนโอเอไหมผม
Bomb defused.
อ่าฮะ
คิดก็ได้โอเอก็ได้
อ๋อ OA ใช่ไหมครับ
ด่วนเลยประสบการณ์
ขอบคุณครับ เอ้ยท่านเอตายครับ บนตาย ท่านเอตาย
ตัวซ้าย
เฮ้ย
สไนเหมือนกันสวยวางอยู่
เขา
ว้าประสบการณ์ว้าตัวเบกวะ
โอ้ my god
ต้องสู้กับปืนดีๆตัวเบกอะ
นี่ เอาละเขาเรียกเรามาวอลแล้วนะครับผม
เมื่อกี้เราห้าเขาหกเลย
ผมว่านะถ้าผมเล่น snipe เหมือนเดิมดีกว่าเพราะว่า
ไม่เกี่ยว
จะได้เหมือนตอนที่ warm นะครับ
คุณไว้กดเลยรวมวิญญาณปีศาจไหมน้องชายตอนนี้ ชมว่าเป็น
เฮ้ย
Happy PB ป่ะ
เฮ้ย
พี่ชมได้ทุกคนนะแต่พี่อย่าพูดถึงผม
เขาพูดถึงเราด้วย
ประสบการณ์แบกอะไรเงี้ย
แล้วโคตรพีคนะครับผม
ชนะซิวซิว
เฮ้ย
ใจเย็นเด้อทุกคน
เมื่อกี้เขาพูดถึงแฮปปี้ด้วย ยังปั้นนะครับ
ได้ยินมา
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมเหมือนได้ยินเสียงลูกซองเหรอวะใช่ปะ ไม่ชัวร์นะครับ
ไปพี่ไป
ได้ไหมได้ ไหม
เฮ้ยเล่นซองได้
ตามหลังอยู่ตามหลัง
อ๋อมันจะไม่ได้กดแข่งนะครับโอ้โหงานยากแล้ว
โอ้ ลูกสอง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 โอเค
โอ้โห
ไปก็ด้วย
ผมบอกเลยนะครับว่าลักวิว
ดันไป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 
เจอลูกซองแบบเนี้ย บุกยากมากครับผม คือไม่มีลูกซองก็บุกยากอะนะ อุ๊ยพนัน โอ้โหขอบคุณมากเพื่อน โอ้ my god โอ้ผิดคาดเลย
ได้จ้ะ ไอ้หนุ่มงัวเล่นดีนะ
พอเจอลูกซองแบบนี้
งัวดู
บุกไงดีแล้วเนี่ย
สลับชื่อได้
บนเจ็บแล้วโดนพกไปนัดหนึ่ง
โอเคครับเพื่อนบอกบนเจ็บ อุ้ยไม่โดน
Headshot.
สวย
เฮ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวนะเบเล่ฟ้าป่ะโอ้โห มีเบเล่ฟ้าด้วยนะครับโอ้ my god
บักปะ
แสดงว่าคนที่ดูเอบนเมื่อกี้ต้องเป็นลูกซองแน่นอน
แทนเดินหลัง
อุ้ย
บนครับจะโดดแทนละ
วางได้นะพี่เดี๋ยวผมดูโดดแทนให้ เราเปิดไมค์พูดแล้วทุกคนไม่ไหวแล้ว
แค่เราเป็นสไนด้วยนะประสบการณ์
บนที่ก็ออกมา
อ๋อโอเคครับ
พลาดเมื่อกี้เดินไปโดนลูกซอง
วางได้พี่
ไปโดนลูกซองอะ
Bomb has been planted.
สวย วางเอ
อุ้ย
ท่านโดนแล้ว
Double kill.
สวย
โอ้โหไม่โดน โอ้โหขอโทษเลยครับ
อ๋อ
ว้ายไม่โดน
เอาเฮ้ยเดี๋ยวผมเอา Barrett มาให้ประสบการณ์ดีกว่า
อ๋อ โอ้
ประสบการณ์มาเอา Barrett ดีกว่าประสบการณ์เปลี่ยนปืน
เขามีเบเล่สับไวนี่ว่า
OA ไหมผม
อ่าฮะ
คิดก็ได้ OA ก็ได้
อ๋อ OA ใช่ไหมครับ
ด่วนเลย
โอเคครับพี่
เอาปืนอะไรมาก็ได้เป็นปืนก็ได้
โอเคครับพี่
เอามา
อ๋อเขาให้บาเลตเรานะครับ
ประสบการณ์อยู่ไหนเนี่ย
เอาเรื่องครับผม นี่พี่คนนี้เป็นหัวแคนครับคนที่ให้ Barrett เราอะ
เอาบาเลต
ใจดีมาก โอ้แล้วบอกเลยนะครับผม เอา Barrett ให้เราแบบนี้เหมือนเอาตรีศูนย์ให้โพไซดอน เหมือนเอาสัตว์ตราวุธให้เทพ <laughs> ขอโม้หน่อย <laughs> จะยิงโดนหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ สภาพ โอ้ยบนดัน อ้าวเจ็บ เอ้ยลูกซองตายครับพี่ เออวะสงสัยต้องพกแล้วทุกคน
ได้ได้
ไปแล้วครับเพื่อนเปิดแทนเอ ผมว่า
เต้นประสบการณ์ลงเต้นเลย
เราต้องไปเปิดทางให้เพื่อนว่ะ
บาเลตลงเต้นเลย
เฮ้ยเจอ
ล่าง
โอ้ ผมว่าเราต้องไปคอย support เพื่อนแล้วว่ะทุกคนเล่น Barrett ทันที
ประสบการณ์
ขอบคุณครับ เอาวะ เฮ้ยพี่เขาใจดีนะ <laughs> Barrett มี skin ด้วยนะครับเอาเรื่อง โอ้แต่เมื่อกี้เพื่อนเราโหดมากนะทุกคนเพื่อนเราจับสองมาแล้วเมื่อกี้ ได้มาเสมอ win เท่าแล้วครับ 1-1 ตอนนี้ ต้องค่อยๆทีละ win แล้วครับบุกยากมากจริงๆทุกคน คือ เป็นปืนธรรมดาก็บุกยากนะด่านเนี้ยพอเป็นลูกซองอีกโอ้โหแบบ คือมุมฝั่งรับมันได้เปรียบมากนะกับการเล่นลูกซองเนี่ยผมบอกเลย <laughs> เราต้องไปคอย support เพื่อนละ อุ๊ยแท่น A เฮ้ยตัวแท่น A เป็นปืนกลนะครับ เดี๋ยวปาแท่น A ให้ เฮ้ยแท่นยังอยู่นะครับ โอ้โหไม่โดนเฮ้ย เอ้ยแท่น A ตายครับพี่ บนตาย
โอ้โห
แท่น A ตายพี่ โอ้ยอยากเดี๋ยวระเบิดให้เพื่อนบ้างอุ้ย ไม่มีระเบิดเหลือแล้วว่ะทุกคน
ซองเจอลูกซองเรียบร้อย
เอ้ากระสุนหมดโอ้ยเว้ย
สวย สวยโดนท้าย
เฮ้ย
อะไรเหมือนกันสวยบอลเลย
โอ้ย
มาประสบการณ์มา
โอ้ my god
ต้องสู้กับปืนดีๆตัวเบรกอ่ะ
นี่ คือกระสุนผมหมด
ต้องสู้ปืนดีๆมาประสบการณ์
เฮ้ยขอบคุณครับพี่
ไม่คราวนี้แม่งเล่นลูกซองแล้วไม่รุ่งเลยวะ
สู้ปืนดี
คือเมื่อกี้ผมจะยิงตัวบนแล้วกระสุนหมดโอ้โหเกือบแล้วครับผม ใจหายแวบเลยเมื่อกี้ มาไว้สองขึ้นนำแล้วครับ
ๆสวย
2-1แล้ว
ไปบนมาบน
ต้องค่อยทีละวินมาทุกคน
บอกมา
บุกยากจริง โอ้แล้วต้องขอบคุณที่เขาชวนเรามาวอด้วยนะครับเราต้องเต็มที่ละ จริงจังเกมมิ่ง <laughs> ด้วยความจริงจังที่แฝงไปด้วย ความหา
อะไรนะอะไรนะ
สภาพบอกจริงจังเมื่อกี้กระสุนไม่เติม อะไรของผมนะเกือบไปนะครับ ประเด็นในการเล่นสไนของผมอีกอย่างนะเอ้ยท่านเอโดนระเบิด คือเมาส์คลิกขวาผมมันเบิ้ลนะครับตอนเนี้ย บางทีกดซูมครั้งเดียวซูมสองครั้งนะครับ
สามแยกสามแยกสามแยก
อุ้ยบนตาย เฮ้ยเพื่อนลงเอแล้วเดี๋ยว ช่วยเพื่อนก่อน วางได้พี่วางได้
สามแยกนะสามแยกนะ
ระวังโดดแท่นระวังโดดแท่น
สามแยก
อยู่สามแยกอยู่เหมือนเดิม
สามแยกที่7
เจ็บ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 
เฮ้ยระวังโดดแท่นครับ สวย ตัวเอ้ย โอ้โห เอาเบสได้ฟ้าเปลี่ยนปืนแล้ว เขาจะปืนคนแล้วเนี่ย
บังจริงบังจริง
เอาละ <laughs> โอ้มีทั้งเบเล่ฟ้ามีทั้งเบเล่สับใบนะครับ
ยิงไม่ได้เลย มาประสบการณ์
เอาละไม่ง่ายละ
ปั้นประสบการณ์รัวๆ
เอ้ยปั้นประสบการณ์ <laughs> โอ้โห
เห็นไหมไม่ต่างกับสามบ้างเลยประสบการณ์อ่ะเห็นไหมพวกคุณ
ฮะ อ๋อคนในแคนพี่เขาหรือเปล่า
อยู่ด้วยกันพี่
เออโหดโหดโหดเหมือนสามบ้างเลย
เฮ้ย ไม่ขนาดนั้นมั้งครับปืนมันโกง
สามบ้างเราใกล้ๆโปรเลย
<laughs> เอ้า เดี๋ยวผมก็ เหมือนโปรหรือไงเนี่ย
มาเลยอยู่แท่น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ฝั่งหนูมีบาเลตเหมือนกันเหรอ สวยครับผมโอ้โหนี่แล้วเพื่อนเราเอาจริงแล้ว
เข้าบนเลย
มีเข้ามีเข้ามีเข้า
ลูกซองทีมเราโหดมากครับผมบอกเลย
ต้องระเบิด
มา
คือถ้าไม่ได้เพื่อนเนี่ยเราไม่ไหวแน่นอนนะครับแบบ ต้องยอมรับเลยว่า คนในแคนเล่นดีมากนะครับ
สามแยกสามแยกสามแยก
โอ้โหซองโคตรโหด โอ้โหแล้วซองผมเอาจริงแล้ว
ยังไงก็ตาย ยังไงก็ตายถ้าโดดเชือก
โอ้โห ยัดเลยครับเราจะสู้ <laughs> 1 vs 3 ปีบัก
ประสบการณ์เอาไว้
ขอบคุณครับ
อาวุธที่พูดเจ้า
เฮ้ยอาวุธที่คู่กับเจ้า
ลุม
อย่าตาย เอาเว้ย win เดียวครับ เฮ้ยแล้วบุก4 win เลยเหรอไวมากอะ เพื่อนเราโหดบ้างจริงครับทุกคน
เอ้าโยนระเบิดติดเพื่อน
โอ้ไม่ทันได้ support เลยครับเพื่อนเราบุกไปแล้ว ไหลแล้วครับตอนนี้คืออารมณ์มาแล้ว
เพี้ยงระเบิดติดเพื่อน โอเค
หยุดไปอยู่แล้วครับลูกซองทีมเรา
ผมบ้านเข้า
บัก อุ้ยโดนระเบิด โอ้ยบักตาย
ห้องรับเลยห้องรับปิด
เอได้เอได้ครับ
Bomb has been planted.
เอาไว้ แล้วจังหวะนี้ปิดวินหรือเปล่าตัวท้ายโอ้โห
สวย
อย่างโหด
เจ็บ
โคตรทีม
เก็บของแล้ว
Red team win.
แล้ว reaction คลิปนี้
ผมใช้
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits.